ปลูกทุเรียนย่ำใดก็บ่ รอดเบิ่งนี่ เบิ่งแน่ สาเหตุเกิดจากหยังเดี๋ยวมื้อนี้เฮามาชำแหละโคกทุเรียนกันพี่น้อง ก็จะไปรับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้บ่าวกองในเด้อ นะครับไปพอกันที่ทางบุญครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี บ่าวกองพนมไพร สวนมะระเกษตรพินแคนเช่นเคยครับวันนี้ วันนี้ก็เห็น ปัญหาเกี่ยวกับการปลูกทุเรียนแล้วพี่น้อง สาเหตุหลักๆคือระบบรากบ่ไปเดี๋ยวมื้อนี้จะพามาชำระโคกทุเรียน เฮามาเบิ่งว่าเป็นหยังโคกตัวนี้มันคือตายนะครับมาเบิ่งใกล้ๆเนื่องจากว่าเบิ่งได้พี่น้องได้ตัวนี้มองปลูกเก่าเนี่ย ดินมันแน่น มันเป็นดิน นี่ครับ มันเป็นดินเหนียวก้นบ่อ เป็นดินเหนียวก้นบ่อเบิ่ง แบบนี้มันปลูกได้แต่บักฮุงอ่ะพี่น้องเอ้ยมึงไง อันนี้มันมันตายโดนแล้ว ปลูกได้แต่บักฮุง ก็เลยว่ามาชำแหละ มาชำแหละโคกทุเรียนกันเหมือนนี้เฮา เพื่ออย่างเพื่อที่จะเฮ็ดใหม่ เบิ่งดินมาเบิ่งสภาพดินครับ เป็นดินเหนียว ดินดินก้นบ่อ เหนียวแน่น แบบนี้ทุเรียนบ่มัก ต้องเอาลูกลังต้องเอาดินลูกลังหรือว่าเอาฝุ่นคอกปุ๋ยคอกมา นี่ครับมันไปบ่ได้เด้ครับทุกคน มันแน่น ดินแบบเนี้ยดินพวกเนี้ย ถ้าว่า ถ้าบ่มีน้ำ ก็แข็งเป๊กเลย ก็บ่แปลกใจดอก ปลูกมา สิบกว่าต้น รอดสี่ห้าต้น นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาสางโคกใหม่ เพื่อที่จะลงใหม่เนาะ เฮาหูเฮาหูแล้ว หูหลักการแล้ว หูหลักการการเฮ็ดโคกแล้ว สปริงเกอร์ ต้องเปลี่ยนใหม่ครับ เป็นระบบหัวฝอย เป็นหัวฝอย เปลี่ยนใหม่ นี่ครับ เดี๋ยว นี่ครับโคกทุเรียน เราทำการ ตีดิน ตีดินเสร็จแล้วจะเฮ็ดเป็นรูปหลังเตา เท่าที่มีดินอยู่เนาะ เฮ็ดเฮ็ดรูปหลังเตาขึ้นแต่ว่า จะเอาลูกลัง เอาลูกลังมาผสม กับฝุ่นนะครับ ฝุ่นขี้งัวเฮานี่แหละเพื่อ เฮ็ดให้ดิน มันมีความโปร่งนะครับ ตัวนี้คือดินยังแน่นอยู่ นี่ล่ะคือเป็นหยังจังปลูกแล้วมันตาย พี่น้องที่ปลูกทุเรียน เฮ็ดเล่นบ่ได้ ถ้าเฮ็ดเล่นแล้ว ท่านจะเฮ็ด บ่สำเร็จท่านจะท้อ แล้วท่านจะมาบ่นว่า ปลูกทุเรียนปลูกจังไดกะบ่รอดนะครับ ก็คือท่านต้องศึกษาโคกทุเรียน ศึกษาดินน้ำปุ๋ย ศึกษา ศัตรูพืชนะครับ มื้อนี้มาสางโคกให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยว มื้อหน้า จะพาไปเบิ่ง นะครับ อ่า ทุเรียนที่ เกือบบ่รอด เนื่องจากว่า ทิ้งใบร่วง ไปหาสาเหตุแล้วรู้สึกว่าจะเป็นเชื้อรา นะครับ ปริมาณโคกก็ที่ประมาณนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเขาจึงเอาดินมาเติมใส่ เอาดินเติมออกเรื่อยๆคืออาจารย์คนเกษตรมือใหม่แหละ เราสิเติมดินเติมดินอ้อมข้าง สโลปลงเป็นหลังเตาไปเรื่อยนะครับเอา พี่น้องคือสิ พอที่จับทางได้แล้วเนาะ ในมื้อนี้มาเบิ่งพามาสางโคกทุเรียนก่อน มื้อหน้าจังมานะครับมาเบิ่งการแก้ไขปัญหาแล้วก็มาศึกษาเรียนรู้ กับทุเรียนภาคอีสานทุเรียนร้อยเอ็ด ทุเรียนโคกเป็ดกาไว้นำกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อนะครับผมครับ